มันตายตัวอยู่แล้วเก้า เก้ามาแล้ว อืมมาได้อยู่ นี่ เก้าได้ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเดี๋ยวเราเอาอะไรดีกว่า อาราม อารามสถานที่เป็นเลขสี่
แต่อะไรแต่
อารามสถานที่เป็นเลขสี่
มีแต่หกเลยเนาะหกหกอะไรก็หก
หัวห้าหัวหก เขาสองเขาปัญหาอยู่ตรงนี้ ปัญหาคืออยู่ตรงนี้ เดี๋ยว เลขห้าต้องใส่ เห็นนะ มันจะไปออกที่หรือเปล่าของสองหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยว
เป็นสไตล์ของเขา
สองอะไรเนาะจำไม่ได้งวดนั้นคือจำได้ว่าเป็นลักษณะนี้ออกสองอะไรสักอย่างแบบนี้ หรือสองจะมาหรือเปล่า แต่เราไม่เอาก็ได้เอาตามรูปดีกว่าเลขสอง เอาเลขสองไป สองสักตัวไปกันไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หมายมันก็มีแค่นี้เนาะ มันได้แค่ห้าตัวเราไปเติมอะไรอีกตัวหนึ่งนะ เห็นนะโอ้มีพวงมาลัยด้วย ของคอ เอาศูนย์มากันไว้ตัวหนึ่งหรือเปล่า พวงมาลัยของคอกระดิ่ง มีสองอันลักษณะเหมือนหวยจะเบิ้ลน่ะ เดี๋ยวนะ เชื่อมศูนย์หรือเปล่า เดี๋ยวดูตัวเลขที่เรารู้ก็อยู่ประมาณเรื่องอะไรประมาณ ศูนย์เป็นตัวแถมตัวกักอะนะผมก็ไม่รู้ ปล่อยไปเลยอาจารย์แม่ไม่ไม่อยากรอละให้ดูก่อน วันที่ สิบหกเนาะ
สิบหก
สิบหกทับ
เดือนเดือนห้า
ห้าทับหกแปด หกแปด ลุงป๋องเนาะ ไม่รอหรอกวันนี้ไม่รอ เราก็สัญญาว่าจะให้ให้เลยเนาะ โอ้ทำไมเขียนไปสูงจัง อืมไปเลยนะวันนี้ เบ็ดเสร็จม้วนเดียวยังไม่บอกที่มาที่ไป เขียนไปก่อนเดี๋ยวเขาว่ากัน นะ บอกไปก่อนเลยเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่ามายังไงเดี๋ยวค่อยว่าพูด เอาแค่นี้มั้งน่าจะเขียนครั้งเดียวไม่เขียนอีกนะ ไม่เขียน
เราจะไล่ที่มากันทีหลังแม่ เอฟ ซี ยังเหนียวแน่นนะ
ยังเหนียวแน่นยังไม่เข็ดยังไม่หลับ
เอามาให้กำลัง
ไม่ได้เนี่ย
อืม
บันไดวันนี้สมุดไม่ได้เอามานะ
ไม่เป็นไร
เตรียมตัวไม่ทันแต่ให้ตัวเลขไปเลย นะ ชอบก็ชอบ เดี๋ยวบันไดเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาไปก่อนเลย ไวไวมาไวมากวันนี้ไวมาก เอานะให้ไปแล้วนะ ให้แล้ว จบหลักสูตร เนี่ยก็มา
เซน center นี่คือหนึ่งหรือเจ็ด
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไม่แน่จะเอียงหรือเปล่า
หรือจะตรงมัน
ก้ำกึ่งอยู่
มันใช้ได้สองตัว
ครับ
ทั้งเจ็ดทั้งหนึ่ง นะบอกง่ายไว้ทั้งเจ็ดทั้งหนึ่ง
อืม
ปักโพนี่เด่นที่เก้านะ
เก้าอยู่แล้วเก้าเขาเขียนเลขเก้ามาแล้วตัวหนึ่ง
อืม
เราทิ้งเก้าไม่ได้ออกออกเก้าตรงๆอ่ะ
ครับ
ไม่รู้เอาขนาดนี้แล้วนี่เนี่ยเอา ขนาดนี้ เอาแบบนี้เลย ยังไม่ให้เชื่อนะช่วงนี้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะอธิบายบันไดอีกทีนึง
เอาแค่ว่าเป็นแนวทางนะ
เอาเป็นแนวทางไปก่อนนะ ดูรูปแล้วก็ตัดสินใจไปเลยแปลไปเลย
ครับ
ตายตัวอันนี้คือตายตัวแล้ว หาใส่ตัวนี้
รูดเลย
รูดเลยก็ได้ง่ายสุด เนี่ย <laughs> ผมกลัวไม่แม่นนะ <laughs> ไม่อยากเล่าฝันเลยไม่จะให้เล่าเหรอฝันนะ
ต้องเล่าลุงอย่าเพิ่งเล่า ให้ไปฝันก่อน